สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่ที่ภูเก็ตนะคะ แล้ววันนี้เมย์จะพาทุกคนไปกินของแปลกและเด็ดของจังหวัดภูเก็ตกันจ้า อืม แปลกแต่อร่อย โลบะจี้อุ่น
แต่
เป็นไง พอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดฉำฉานะทุกคน เป็นตลาด local ของที่ภูเก็ตเลยนะคะ แล้วเขาก็มีเหมือนแบบขนมพื้นเมืองพื้นถิ่นของที่เนี่ยอยู่เยอะมากไหมไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า เริ่มที่ร้านแรกมันเป็นเอ่อผลไม้
อ้าว
ยังไม่ได้แปลกมากเพราะว่าร้านถัดๆไปนู่นถึงจะมีของแปลกคือ
มันเริ่มมีผลไม้บางอย่างที่มันขึ้นเฉพาะที่ภูเก็ตไหมล่ะ มีไหม
เท่าที่ผมดูนะ ก็ปกตินะ เหมือนบ้านเราเลยไม่ได้มีอะไรที่แปลกพิสดารมาก
โอเค
จะบอกว่าตลาดฉำฉาเนี่ยอยู่ในเมืองกลางเมืองนะคะ แล้วก็เป็นตลาดไซส์แบบน่ารักน่ารักเล็กๆ มีความแบบมินิมอล
มินิมอลคือ mini size ป่ะมินิมอลที่มันแบบ
เล็กๆอ่ะ อืม ผลไม้ไม่มีอะไรอ่ะ สลัด ลองกองมะม่วง ชมพู่ อันนี้ขนมตอนเช้าพี่นิกมีเมี่ยงคำ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อข้าวเหนียวเหรอคะเขาแพ็คอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้ขนมผิงโบราณครับ แต่นี่เหมือนขนมปี๊บ
ชิ้นใหญ่กว่า
อันนี้หมี่กรอบจ้า
อุ้ยน่ากินยัง
อันนี้อะไรอะคะ
อ๋อเกี๊ยมกล้วยค่ะ
ฮะ เกี่ยมก้อย
อ่าใช่
ขนมใช่ไหมคะ
ค่ะขนมค่ะ
มีเฉพาะที่นี่เหรอคะ อ๋อ ขนมไส้ไก่ มันเป็นไส้ไง ถ้าเป็นขามันก็จะเป็นแท่งไงคุณนิก เอาไหมล่ะ ขนมไส้ไก่ไปลองก็ได้
ขนมท้องถิ่นภูเก็ตนะเขาเขียนอยู่
เขาเรียกหนมหัวล้าน
ขนมหัวล้าน
ค่ะข้างในมีไส้ถั่ว
อ๋อ เอาปะ
โอ้ยน่าลองนะ
เอาดิ เอาดิ
เอาเอาครับวันนี้คล้ายๆเปียกปูนเลยเขาบอก
หยิบมาคุณป้าบอกอันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกว่างั้น อันไหนคะ อันไหนคะ
ขนมเปียกแต่ไม่ใช่เปียกปูนเรียกขนมเปียก
นมเปียก
ปูน้ำเขียวนั่นค่ะ
อืมเปียกทำจากมันเหรอ
เปียกมัน
ต้องลองแล้วครับ
คุณนิกเขาไปเรื่อยๆเลย คุณป้าเรียกอะไรคุณนิกเอาหมดเลยทุกคนช่วยด้วย ผมไปไม่ถึงร้านไหนละ ผมเหมาขนมหวานคุณป้าเยอะมาก ชุดเขาสดใสมากคุณนิก
ครับ
สดใสพร้อมกับการกินขนม
หนูบอกชุดพี่สดใสแล้วชุดหนูเหรอครับ
ไม่มากนะ ชุดเมย์ก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เจอแล้วค่ะทุกคนโลบะทอด โลบะจี้อุ่น เป็นแบบว่า
เอาพวกเครื่องพะโล้เครื่องในต่างๆไปพะโล้แล้วก็มาทอดนะคะ เป็นขนมท้องถิ่นของที่นี่เลย
มันเรียกขนมไหมมันเป็นของคาวอ่ะ
มันเป็นอาหารว่างของคนที่นี่
อ่าอ่า
เดี๋ยวเราไปสั่งกันจ้ะก็คือเมย์ได้ลองกินบ้างแล้วนะคะ แล้วก็รู้ตัวว่าชอบแบบว่าไส้ทอดที่สุดในบรรดาโลบะ
คือเรามีประสบการณ์มาแล้วว่างั้น
ไปแอบชิมมาเมื่อวานก็แซ่บอยู่
อืม
เป็นแบบว่าอาหารว่างที่เรามากินเป็นอาหารเช้างงไหมมันก็เช้าอยู่นะตอนนี้ก็กินไปเลยของทอดตอนเช้าเรารู้เลย มาค่ะทุกคนสวมบทเป็นชาวภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตเตียนนะในการรับประทานอาหารเช้าสไตล์คนที่นี่เขากินเป็นอาหารเช้าไหมก็ไม่รู้แต่ว่าของกินของคนภูเก็ตเพียบเลยครับ เริ่มที่หมี่หุ้นค่ะหมี่หุ้นป้าฉางเขาบอกว่าเป็นหมี่ผัดใส่น้ำมันหมู แล้วก็กินกับน้ำซุปคล้ายๆซุปบักกุเตอะเป็นซุปแบบซุปกระดูกหมู ผมชิมหมี่ก่อน feel หมี่ที่ทางบ้านเมย์ก็คือไปกินกับส้มตำไม่ปรุงเนาะลองดู อืมเหมือนเลย
เหมือนอะไร
เหมือนที่เมย์กินที่บ้านอะ
อ๋อ
แต่มันจะไม่เหมือนเพราะว่าเราต้องกินกับน้ำซุปที่เป็นซุปกระดูกหมู นี่ไงเขามีแบบซี่โครงแต่ชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปป้าฉางเด็ด เอาตามตรงนะ น้ำซุปอะนัวจากอ่ะไม่พูดถึงแต่อร่อยนะนัวแต่คุณนี้กินน่าจะใจสั่นนิดนึงอืมมันมีความแบบว่าเรียบง่ายเบาๆในยามเช้าก็ไม่เบานะเพราะว่าเราซื้อมาเยอะมากอยากลองให้มันหมดไงว่าที่เนี่ยเขากินอะไรกันก็หมี่หุ้นคือ feel หมี่แบบหมี่หวานอะหมี่หมี่ซีอิ๊วหมี่อะไรอย่างนั้นอะต่อไปมีอันนี้อันนี้อันนี้ที่แบบน่าลองเรียนตามตรงเมย์จำชื่อไม่ได้สักอันเลยนะครับขออภัยด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นขนมแบบขนมจีนอะไม่ใช่ขนมจีนที่เป็นเส้นอะขนมของแบบ
ประเทศจีนอ่ะ
ประเทศจีนสไตล์ที่เขาแบบกินกันเป็นของว่างขอบคุณค่ะอุ้ยน่ากินมาก
โอ้
ขอเปลี่ยนกินอ่ะอยู่ที่นี่ก่อนซิมเบิงจ้ะขนมอะไรไม่รู้แป้งหนุบหนุบอืมแปลกแป้งหนุบเขาโรยหน้ากุ้งมีหอมหอมมันเป็นเนื้อกุ้งป่ะเมื่อกี้
อืม
หอมหอมเจียวอ่ะน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆแปลกแต่อร่อยอร่อยก็ได้อ่ะแบบแปลกๆชิมของคาวถัดมานะคะอาหารว่างของคนภูเก็ตอาหารยามบ่ายที่ตอนนี้เมย์กินตอนเช้าคือโลบะจ้าทุกคนนี่คือโลบะนะคะโลบะคือของทอดเอาพะโล้ไปทอดโลคือพะโล้บะคือทอดนะคะก็เลยเป็นอะไรที่เอาไปตุ๋นพะโล้แล้วเอาไปทอดเริ่มที่ไส้พะโล้ทอดก่อนจ้าอืมอันนี้ทอดไม่ได้กรอบมากอะน้ำจิ้มหวานนำแล้วเผ็ดตามเผ็ดตามมาเร็วมากเผ็ดแล้ว
เฮ้ย เป็นเยอะเลยไหม
เผ็ดเยอะร้านก่อนหน้านี้ที่เมย์ไปกินอะทอดจนกรอบเป็นหนังไก่กรอบอันนี้แบบทอดยังมีความเหนียวหนุบของไส้ส่วนอันเนี้ยเกี๊ยนทอดนะคะทุกคนเกี๊ยนก็คือเหมือนฟองเต้าหู้เอาไปห่อกับหมูกุ้งอะไรเงี้ย feel like ลูกชิ้นนี่
โอ้โห
อืม อันนี้อร่อยแฮะ ต่อไปอะเมย์จะกินอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะ พยายามอยากจะเรียกชื่ออีกแล้ว
อืม
เต้าหู้ใส่ไส้ทอดนะคะ
โอเค
น้ำจิ้มอะ ชื่อง่ายไปเลยเหรอ
ชื่อแบบแปลเลยเหรอเออ
บรรยายตามที่เห็น น้ำจิ้มอะ เป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มมะขามอะ เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆ เต้าหู้ทอดจ้า อืม
อ๋อ
อืม ก็คือเต้าหู้ทอดอะ ปกติกินเต้าหู้ทอดมันจะมีความแบบน้ำจิ้มหวานๆถั่วๆนึกออกปะ อันนี้คือเผ็ดและเปรี้ยว ดีฮะ ไม่รู้ว่ามันเหมือนขนมอันนึงเลยอะ ขนมทอดกรอบอันนึงอะ
อ๋อ
ให้มันเป็นทรงเนี้ยนึกออกใช่ไหมไซซิ่งคือได้อะ
นึกออกนึกออก
อืม อร่อย
โอ้ยมาแล้วเหรออันนี้ยังไม่ insert เลย
เหลือตอนนี้เลยกับหน้าผม
โอ
ให้ดูว่าอะไรน่ากินกว่ากัน
้
มันอิ่มเอิบไหม
แล้วแบบชิ้นละสิบห้าบาทเองอ่ะ
จริงเหรอ นี่คือชิ้นละสิบห้าใช่ปะ
อืม อืม
จะบอกว่าซอสเขาอะเป็นซอสที่มีเฉพาะที่ภูเก็ต เป็นซอสสูตรเฉพาะของเขา ไม่ซัดแล้วเนี่ย
มา
เป็นปอเปี๊ยะสดที่ข้างในอะอุดมไปด้วยมันแก้วอะ เขาบอกว่ามันคือมันแก้ว ตอนแรกไม่นึกว่าหนังหมู เขาบอกคือมันแก้วนะหนู แล้วก็แบบใส่ของกรอบของทอดอะไรเขาพูดอะไรไม่รู้เยอะมากตามไม่ทัน แต่แป้งขาดแล้วอะทำไงดี ผมไม่สำเร็จอะ
เอ้า
อุ๊ยพรุ่งนี้ผมกินไม่สำเร็จอะผมกินชิ้นอื่นแล้วกัน อันนี้นี่นี่ตัวนี้ต้องสำเร็จ ให้เห็นดูไส้ ให้ดูไส้
เนี่ยเนี่ยมันจะไม่สำเร็จตอนเห็น <chuckles>
อืม
อืมเลยเหรอ
ซอสแตกต่างมาก ปกติอะกินปอเปี๊ยะสดอะรสชาติมันจะไม่แซ่บอะเขาทำถึงมาก อันนี้แซ่บมาก ซอสเขาเด็ดมากทุกคน โอ้โหสุดยอด อันนี้อร่อยมากพี่นิด อืม แล้วเคี้ยวกินอะไรเข้าไปบ้างไม่รู้เลยอะ
ลงตัวฮะ
มันอร่อยอะ อุ้ยเผ็ดเลยอะ
อืม
เวอร์ไปนิดนึงถ้าเผ็ดกูไม่รู้ว่าเผ็ด แต่เผ็ดจริง เผ็ดเผ็ดต้องกินของทอดพี่
ใช่เหรอ
เขามาคู่กันจริง อันเนี้ยเคยกินขาไก่มาแล้วน่องไก่มาแล้ว This is ขนมไส้ไก่จ้า งงเขามีกันที่อื่นปะเมย์เพิ่งมาเคยเห็นที่นี่นะอะไรคือขนมไส้ไก่ เขาก็ประมาณว่าแป้งแป้งทอดๆอ่ะ แล้วก็รับบทเป็นไส้ไก่เฉยอืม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 กรอบ ไม่รู้เสียงอะไรเสียงกรอบหรือเสียงฟันแตก จืดๆเค็มๆแต่อร่อย
อืม
เอาไปกินเพลินๆเนี่ยเฟรนช์ฟรายหลีกทางไป อันเนี้ยนัว อืม กรอบมาก อ้าวอร่อยเฉยไม่คาดหวังเลยนะอันเนี้ย นี่ระหว่างของทอดถัดมาเรียกว่า เราพยายามมากในการที่จะจำชื่อมันให้ได้ทั้งที่เรารู้ว่ามันจำไม่ได้สักทีอะคล้ายๆแบบขนมอินเดียป่ะหืมเหมือนไม่มีรสชาติใช่ปะแต่ข้างในเนี้ยหวาน
อืม อ๋อ
เขาเคลือบน้ำตาลไว้อะอุ๊ยอันนี้อร่อยเฉยเฮ้ยหวานอะข้างในเขาทาอะไรหวานๆไม่รู้อะแต่ไม่กรอบนะ ไม่รู้ว่าไม่กรอบเพราะว่าไม่กรอบอยู่แล้วหรือว่าเขาทิ้งไว้นานแล้วมันไม่กรอบแป้งเหมือนแป้งขนมเปี๊ยะเอาไปทอด
อ่า
หวานๆไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรมีแต่ความจืดๆมีให้เคี้ยวแล้วมีหวานๆยอมรับว่าแปลกขนมเหรอเปล่าขนมนั่นแหละ
<chuckles> เต้นเองคนเดียวเลยอะ
เหงามากเลยเมื่อกี้แห้งเลยไม่ไหวอันนี้น่าจะเป็นไส้เค็มนะเจ้ามันมีแบบว่าจุด อยู่ตรงกลาง
อ่า
ผมบิดูเลยพย
อุ้ย
พยายามมาก จริงมันมีอะไรข้างในเขา เราเขา อ้าวอันนี้ก็หวาน
เอา
งงไหม
หักมุมเหรอ
สั่งเค็มหนึ่งหวานหนึ่งทำไมหวานสอง
อันไหนหวานกว่า
เหมือนกันเลย
เอาแล้วสรุปต่างไงมีจุดไม่มีจุดเนี่ย
เอาน่าจะต่างที่จุดนั่นแหละ
<laughs> โอเค
หวานทั้งคู่
มีจุดคือไปทำบุญมา
วัดแขก โอ๊ยเจ็บเลย
<laughs> เอา
อะไรเนี่ยบาปบาปตามทันเลยนะคุณนิกอันนี้ผมจะไม่พลาดเรื่องชื่อเพราะว่าเขาแปะชื่อไว้ที่ถุง ข้าวตอกทุ่งทองจ้า This is ข้าวตอกข้าวตอกแตกบ้านเราแล้วข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นหนุบๆอะขนมหนุบๆอะ
โอ้ย
รสชาติง่ายๆรสชาติเดาได้ข้าวตอกหอมๆข้างในเป็นหนุบๆเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอยู่ประมาณหนึ่งอยากลองอันเนี้ย ตุ้มจิ๋วแถวบ้านเมย์ถ้าเป็นอย่างนี้คือแหนมตุ้มจิ๋วจ้าเอาจริงที่นี่แบบนักท่องเที่ยวมาลงเยอะอยู่นะทุกคนเป็น feel ตลาดแบบสำหรับนักท่องเที่ยวอยู่อะถึงแม้จะดู
นะ
local งงปะแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเขาก็อยากมาสัมผัสแบบอาหารของที่นี่เนาะอุ๊ยอะไรอะ ข้าวเหนียวคุณนิด อะไรไม่รู้
จืดเหรอ
มันเป็นแบบรสชาติแบบขมๆอะไรไม่รู้อะเรียนตามตรงว่าเข้าไม่ถึงขออนุญาตลาก่อน say goodbye นะคะ อันนี้แล้วกัน โมจิปะ
คล้ายๆเลยอ่ะ
ดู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 
เฮ้ย
อืม
อุ้ย
อร่อยดี
ถั่วเขียวเหรอ
ฮะ
ถั่วเขียว
ถั่วเหลืองปะมันสีเหลืองอะ
เขาบอกถั่วเขียวนะ
แต่มันออกมาเป็นสีเหลืองมันจะเป็นถั่วเหลืองปะ
ถั่วเขียวคนก็กลายเป็นสีเหลืองเปลือกมันเขียวอย่างเดียว
แล้วถั่วเหลืองกับถั่วเขียวต่างกันยังไง
นั่นน่ะสิ
แปลกมากเราอะเราอะแปลกมาก
มีปัญหาอะไรกับถั่วฮะ
นี่อะไรพี่
เขาเรียกคล้ายๆขนมเปียกปูนแต่เขาเรียกขนมเปียกอย่างเดียว
ใช้มันในการทำเขาบอก
อ๋อเหรอแล้วรสชาติเป็นไง
อืม หอมน้ำตาลทรายแดงอะ
โอ้
แต่ texture เหมือนเปียกปูนเลยบอกก่อนว่านี่คืออาหารว่างชาวภูเก็ต ที่ถ้าไม่มาภูเก็ตเมย์ก็คงไม่มีโอกาสได้กินนะคะเดี๋ยว ไปดูเมนูถัดไปดีกว่า ไปฮะผมขอกินต่อก่อน ทุกคนนี่คือโอเอ๋วตลาดฉำฉานะคะเขาแบบมีแตงโมนะมีเฉาก๊วยถั่วแดงแล้วก็มีวุ้นโอเอ๋วซึ่งหน้าตาต้นโอเอ๋วหรือเม็ดโอเอ๋วคืออะไรผมก็ไม่ทราบได้เดี๋ยวรบกวนคุณตัดต่อนะ ผมอยากกินแต่วุ้นเลยเอาจริงๆป่ะนี่อ้าวโดนแตงโมถั่วแดงอ่ะเมย์ไม่กินถั่วแดงอ่ะทุกคน อืมหวาน
แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงโอเอ๋วอ่ะ
เอานั่นน่ะดิ เจอแตงโมก่อนเพื่อนเลย อืม อร่อยอุ้ยไงโอเอ๋วโอเอ๋วโอเอ๋ว โอเอ๋วโอเอ๋วโอเอ๋ว
แทนแทน
โอเอ๋วเป็นวุ้นใสๆนะทุกคน เกือบจะไม่มีกลิ่นอะแต่ก็มีกลิ่นก็ได้อะเป็นกลิ่นแบบคิวๆนิดนึงอะนิดเดียว แต่กินกับแตงโมอร่อยมากรู้แล้วควรกินเป็นโอเอ๋วบวกแตงโม
วันหลังเหรอ
วันหลังไม่แต่เดี๋ยวเมย์พาไปกินโอเอ๋วอีกเจ้าหนึ่งที่แบบดังเหมือนกัน
อ๋อ
มาถึงนี่ทั้งทีก็กินไปเลยโอเอ๋วทั้งวันเพราะว่ากลับบ้านไม่ได้กินอยู่บ้านได้กินแต่เฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยไหมจ้าดับร้อนแก้ร้อนในกระหายน้ำเฉาก๊วยชากังราวสดชื่นอยู่นะน้ำแดงเขาสดชื่นดีอะถึงแม้ว่าจะแดงแบบแดงมากๆเลยอะแต่มันสดชื่นอะ
โอเค
อืมไปฮะไปตามหาโอเอ๋วเจ้าดังอีกเพิ่มอีกเจ้าหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวต่อก่อนเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวไหมยังไม่กินข้าวเลยนะหมี่ไหมหมี่โกลามีร้านหนึ่งชื่อหมี่โกลาโอ้
มีโอเอ๋วต่อ อาหาร โกโกวาโก ไป ไปฮะทุกคนร้านนี้มาภูเก็ตทั้งทีไม่มาไม่ได้ภูเก็ตทีค่ะจริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้ร้านดังมากแล้วก็แบบไม่เห็นในในรูปอะคนเขาต่อแถวแบบล้นหน้าร้านยาวไปถึงแบบข้างถนนตรงนี้เลยอะพี่นิกแต่ว่าโชคดีมากที่วันที่เมย์มาไม่มีคนนะคะเออก็มีอยู่แต่ว่าไม่มีคิวละกันไม่มีคิวต้องรอมากมาย
ถ้าแบบเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะ
เสาร์อาทิตย์อาจจะเยอะเมย์มาวันธรรมดาแล้วก็มาประมาณเที่ยงนะคะก็ไม่มีคิวให้รอนานมากนะอันนี้รอประมาณห้านาทีก็ได้แล้วที่เด็ดของเขานะคะคือเขาเป็น toast ค่ะ toast ที่เอาไปแบบจี่กับน้ำตาลทรายแดงและเนยแบบจุกจุกและโรยด้วยไอติมที่ละลายแล้วตอนนี้นะคะเพราะว่าดิฉันถือถ่ายทำคอนเทนต์เยอะมากถ่ายรูปถ่ายรูปเออชะเออแล้วอากาศก็คือ
โอเค
ร้อนดิฉันขอเสนอเขาว่าเอือดมันเอือดมากตอนนี้ กรอบมากทุกคน ต้องใช้มีด
พามากินของแปลกนี่ก็คือแบบว่ามันมีแค่ที่นี่เหรออันนี้
ที่อื่นก็อาจจะมีมั้งแต่ว่าที่นี่เป็นแบบดังอ่ะนี่อาจิ้มกับไอติมของเขานะคะทุกคนอันนี้เป็นฮอกไกโดมิล ยืดนี่ไม่ใช่อะไรละลายนะทุกคนไปฮะชิม อืมนัวมาก นัวที่สุด ขนมปังหน้ามันกรอบมากทุกคนแล้วมันก็หอมเนยแล้วมันก็แบบเจอเย็นๆของไอติมแบบตัดความมันทั้งหมดอะแซ่บแต่บอกเลยว่าจังหวะยืนดูเขาทำอะหวั่นใจอยู่หวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวดิฉันน่าจะต้องไปหาคุณหมอตรวจไขมันในเส้นเลือดอะเขาให้เนยจุกมากเนยว่าท่วมแล้วตอนตักขึ้นมาคือเนยซึมหายเข้าไปในขนมปังหมดเลย
โอเค เขาบอกว่าถือว่าเรียกว่าภูเก็ต toast ก็ได้นะเพราะถ้า search คำนี้ก็เจอเจออันนี้เลยอืม
จริงเหรอ มันเนยฉ่ำอะเนาะมันก็หอมอะหอมหอมเค็มๆคุ้มค่าที่ต้องอ้วนเหรอแต่นี่ละมั้งของอร่อย
มันมาในรูปแบบของทอดของที่มีรสชาติหวานน้ำตาลนมเนย
ทำไมอะ พระเจ้าอาจจะกำลังลงโทษเราก็ได้ทำไมมะระไม่หวานให้มันจบๆก็กินหวานไปเลยแต่ไม่มีน้ำตาลอย่างเงี้ยงงไหมชีวิตดิฉันประท้วงเมย์ขอประท้วงเพื่อสาวอยากรักสุขภาพแต่รักความหวานมากกว่าเขาถึงบอกว่าดินดีคือดินร่วนผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงน่ารักไปจ้าโอเอ๋โอเอ๋ไปกินโอเอ๋ต่อ มาแล้วครับขนมอาโป้งแม่สุนีนะคะป้ายซีดแล้วนะคะนี่จึง ถึงแล้วค่ะทุกคนอาโป้งแม่สุนีนะคะ เป็นขนมอาโป้งนะคะ ที่แบบว่าดังมากและได้มิชลินด้วย แต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้จองมานะคะ
อืม
ก็เลยต้องรอหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน
โอ้
ก็เดี๋ยวไปนั่งๆเล่นๆเดินๆรอแถวนี้นะ
ขนาดเขาทำเร็วมากแล้วนะ
เขาทำเร็วมากแต่ว่าก็ต้องรอ
อาโป้แม่สุนีใช่ไหมพี่ก็นึกว่าแบบเป็นชื่อคนอะชื่ออาโป้
ชื่ออาเหรอ
กับชื่อแม่สุนี
เขาคือขนมอาโป้ง
อ๋อ
ขนมอาโป้งเป็นขนมของที่ภูเก็ตนะคะทุกคนมีกะทิน้ำตาลแป้งข้าวเจ้าอันนี้แหละเขาบอกหนูมาเมื่อกี้แล้วก็แบบว่าใช้เตาถ่านทำแล้วก็แบบม้วนๆๆเป็นแป้งกรอบๆเหมือนเขาบอกรสชาติมันจะคล้ายๆถังแตกกรอบ
ว้าว
คนนี้ช็อกเลย
ช็อกจริง
ช็อกจริงบอกว่าเดี๋ยวเดินกลับมาเอาเป็นไงไปแล้ว
ก็เขาบอกชั่วโมงหนึ่ง
เมย์เดินไปรอตรงร้านกาแฟตรงนั้นอะแล้วเดินกลับมาก็คือป้าสุนีไม่อยู่แล้วพรุ่งนี้กลับแล้วอะอดเลยอะแต่เมย์ก็เคยกินอยู่นะมันก็คือรีวิวเลยว่าอร่อยเอ้า
เศร้าจัง
เศร้าเศร้ามากอยู่อะแต่ไม่เป็นไรโอเอ๋วเจ้าเก่าเปิดอยู่ก็เลยเดี๋ยวเมย์ไปชิมโอเอ๋วเจ้าเก่าอันนี้ก็ดังเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
แต่ดังไม่สู้แม่สุนีหรอกมั้งแต่ว่าแม่สุนีไปไหนอะไม่ได้กินนะคะที่ถ่ายไว้ให้ทั้งหมดที่ยืนรอหน้าเตาร้อนๆก็คือหน้าแห้งแล้วตอนนี้หน้าแห้งอะไม่ได้กินกินโอเอ๋วให้ชื่นใจดีกว่าเรามานั่งกินที่ตรงข้ามแล้วแบบผู้คนเงียบมากเลยอะมีรีวิวเงียบๆแล้วกันนะ
เฮ้ย
กำลังช้ำใจอยู่ดับร้อนด้วยโอเอ๋วนะจ๊ะอืม
อร่อยไหมเจ้านี้
อร่อย
อืม
สดชื่นเนาะมันก็คือกินวุ้นนี่แหละ
วุ้นกบเป็นยังไงนะที่หนู
ไม่รู้รู้แต่ไม่ได้กินแม่สุนีตอนนี้
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวนี้ไหมไม่แปลกมากแต่ว่าน่าลองอยู่เพราะว่าเขาได้มิชลินเหมือนกัน
คนนี้คุณพาผมไปกินอะไรก็ได้ตอนนี้ผมเศร้าไม่เพราะว่าแม่สุนีบอกว่าปิดสี่โมงเย็น
ใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าถ้าวันไหนขายดีก็ปิดเร็วตามแต่หมดก็คือกลับแต่ก็ไม่ได้ อร่อยอยู่ข้างๆแม่สุนีโอเอ๋วเจ้าเก่าไปกินก๋วยเตี๋ยวยอมใจดีกว่า
ไม่แปลกแต่กินดีกว่าเหรอเกิดอะไรขึ้นครับ
คือเมย์ไปขอซื้อมาแต่วุ้นโอเอ๋วอะเอาแบบเพราะว่าอันเนี้ยน้ำเหลือน้ำแข็งเหลือก็เลยพยายามขอซื้อแต่วุ้นโอเอ๋วมานะคะก็ได้มาถ้วยหนึ่งอันนี้สิบห้าบาทใหญ่มากนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการรสชาติที่มันโล่งๆง่ายๆเย็นๆไม่มีอะไร
โอ้โห โอเค
ทุกคนคะร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ได้มิชลินด้วย แต่ว่าเรามาแล้วก็คือมันบ่ายสามแล้วเนาะมันก็เลยจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยเหลือแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวให้กินนะคะ สนุกมาก น้ำซุปดีมาก อืม ชิมลูกชิ้นเนื้อดีกว่า ร้อนๆอืมลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นอร่อยมากเขาบอกว่าร้านอยู่ละแวกเดียวกันหมดเลยนะคะเดินข้ามถนนมาเจอเลย
นี่เราแค่กินแก้ช้ำ แก้ช้ำใจ
อร่อยมาก นะฮะ โอเต้าบางเหนียวนะคะ โอเต้าเนี่ยเป็นอ่าอาหารทานเล่นหรือเปล่าไม่รู้ว่าเป็นอาหารของที่ภูเก็ตเขานะคะ ก็คือเป็น feel แบบมีเผือกมีมีหมูเหรอมีอะไรทอดๆเออมีเผือกมีแป้งมีหมูอะไรอย่างเงี้ยมีซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยผัดๆใส่ด้วยกันนะคะ
เผือกมีแป้งอะไรไหม
แล้วก็อันนี้ไม่มาตอนร้านเพิ่งเปิดนะคะ ก็เลยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เปิดบ่ายสามเรามาตรงเวลามากบ่ายสามตรงเลย ไม่รู้รีบอะไร
ยอด
เพราะว่าอาจจะกลัวเขาปิดหนีเหมือนแม่สุนีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปนั่งรอกันค่ะ มาแล้วครับโอเต้าบางเหนียวนะคะ อันนี้เป็นพิเศษหอย
โอเค
แล้วก็บีบน้ำจิ้ม
โอ้
feel หอยทอดเวอร์ หอยทอดใส่เผือก ชิมจ้า หืม เผ็ดอ่ะ อุ้ยทุกคนมันมีความแซ่บนะเนี่ย อืม เหมือนกินอส่วนที่แบบมีความกรอบ เพราะว่ามันมีแป้งที่มันหนุบๆเหมือนอส่วน แล้วมันก็มันเพราะว่ามันมีเผือก อืม อร่อยนะ กินเพลินๆอีกแล้วอ่ะ ที่นี่เขาแบบเน้นกินเพลินอยู่นะ อันนี้โอเต้าหมูสับไข่ดาว เขากินกันเป็นมือไหมเนี่ยหรือเขากินเล่นเนี่ยน้องงงไปหมดละ กินเล่นๆแต่จริงจังเหรอนึกออกปะ
ไม่อันนั้นอาจจะเป็นหนูนะกินเล่นๆจริงจัง
เราเหรอ อืม พอใส่หมูสับเป็น feel แบบกับข้าวมากขึ้น อุ้ยอร่อย ไข่ดาว คนอะไรกินไข่ดาวก็บอกอร่อยโอเค
นั้นต่อไปเหรอ่ะ
ร้านต่อไปเลยครับรออะไร หมี่ฮกเกี้ยนโกลาจ้ะหมี่โกลา
มีโคลา ไงบ้างครับ
อืมรสชาติเข้มข้น หอมแต่สรุปว่าหมี่โกลาเนี่ยเขาใส่เครื่อง เยอะเนาะแบบว่าหมูหมึกกุ้งอ่ะ อืมเจ้านี้ทำเข้มข้นนะ
เขาว่าเจ้าเนี้ยเป็นแบบต้นตำรับเลยอะคือแบบเจ้าแรกแรกเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
เจ้าแรกของอะไร
ของที่ภูเก็ตนี่เลยอะ
จริงไหมเนี่ย
จริงเท่าที่อ่านมานะ
เริ่มละเริ่มไม่มั่นใจอันนี้เมย์สั่งแบบใส่ไข่ด้วยนะคะ เป็นรสชาติแบบกินได้เรื่อยๆอ่ะความหอมเค็มๆนิดนึงไปละ ไปกินต่อละ
อร่อย
อิ่มอร่อยจุใจกันไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับของแปลกเมืองภูเก็ตอะไรเด็ดเราก็พาไปกินนะคะทุกคนก็เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าได้ไปเที่ยวที่ไหนอีกก็จะพาไปกินอะไรอร่อยๆอีกค่ะวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะสนุกสนานเพลิดเพลินกันเนาะแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยหลายร้านเลยภูเก็ต ของเด็ดเพียบ
น้องกินจนหน้าบวมหมดแล้วเนี่ย
ไม่มันมุมกล้อง
อุ้ย ไม่เกี่ยวกับ มุมกล้องปะทุกคนมันนะ
เอ๊ะ <chuckles>